ทางนี้คือตายหมด
อืม
My revenge is imminent.
ใจเย็นครับใจเย็นครับเก็บของก่อน
Try me now.
เออ ของใครวะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
ไม่มันเก็บมั่วไม่ได้อยู่แล้ว
เออ อุ้ย เฮ้ยตรงนี้ก็โดนเนี่ยกระสุน
ตรงเนี้ยมันยืนได้เพราะว่ามันจะมี ยืนหลังไอ้กลมๆนี้ได้ครับ
ครับ
แต่มันต้องมีคนยืนแทงไงยืนแทงมันต้องคนเกียร์สูงกว่ายืนให้
อ่ะพี่ติงไปจัดไป
นะถัดไปเลยอะ
นะ <laughs>
เพราะผมอะถ้าผม damage ผมไม่เกินแบบหลัก20ขึ้นเลย damage ตอนเนี้ย
Me now.
โอ้
ใช่เขามาตีเรา จริง
ไม่มาตีวะ
Not
อ๋อ ยืนให้ถูกไอ้นี่ว่ะ โอ้ยแรงโคตร
ใส่เกาะระยะไกลให้ได้อยู่
At your peril. Not magic, but science.
นี่ไงโดน
Behold the fruits of science!
ฟิโอน่าฟิโอน่ายืนทำอะไร
My veins, I rejuvenate. Me now.
มายืนดู
ล่อล่องไม้ให้ใกล้ระยะได้
The power of God at my
นี่ โอ้เข้านิดเดียวเองอะ
Try me now. Blood sustains me.
โอ้
นั่นไงลึกลงมา
เขาลืมไปว่ามียานี่หว่า
ผลักนะผลักนะ
ไม่เคยยืน
ระวังโดนผลักนะระวังโดนเข้าตรงกลางมันผลักนะ
Not magic, but science.
ก็ด็อกพี่ก็ด็อกไปกินนั่นเลยไปกินออฟได้นะถ้าแบบว่ามันหายแล้วอะ
โอ้เข้าแค่สองเองแต่รั่ว
ใช่ใช่เกียร์แล้วต่างมาไง
กระตุก เฟีโอน่าบอกกระตุก
Strike me now.
ใครเขาไปตีมา
อันนี้คือเราเล่นเหลี่ยมแล้วใช่ไหม
At my
เราเหลี่ยมกันแล้วใช่ไหม เออมี ulti นี่หว่าทำไมไม่ใช้ ulti วะนี่ไง
เอออติเดินไถก็ได้ครับ
At your peril.
ไม่โดน
โอ้โห damage เข้า2-3ผม กินเลือดฟ้านะครับใครเลือดน้อยกินไม่ใช่กินเลือดฟ้ากินเลือด drop ตามพื้นเลยมันจะได้ max เลือดเพิ่ม
ไม่กล้าลงไปแล้วเนี่ยพี่
ผมพยายามวันนี้ให้อยู่ผมเคลือบดูดเลือดไว้ให้
โยน่าแทงแทนที่เอาเป็นสลับ
ก็โดนอยู่นะแต่ว่า
โบ ดี้โบ
ก็โดนไม่เยอะหรอกแต่ก็
เปล่าว่าเราสองคนเบาระเบิดเบากันมาก
อือ
ระเบิดเลือดให้แล้ว
โอ้ย
อือหือ
อันติจะเหลืออีก 50 วิ
โอ้ โอเคเด้งออกมา
At your peril.
ผมใส่เกราะไว้แล้ว
Not magic, but science.
โอ้ยโอ้ยโดนโดน
ล่อมานี่ล่อมานั่นโดนโดนโดน
Marvel at my genius!
อันติเหลืออีก30 วิ
จะได้อยู่มั้ง
I have ripped the lightning from the sky itself!
อุ้ย
โอ้ โอ้เด้งออกมาเฉย
The power of God at my fingers.
ล่อมาได้ปะล่อมา เอาแล้ว ออกมาลูกพ่อสนุนทวยควยคอย
Strike me now.
ออกไปจัดการมัน เออนั่นแหละ โดนโดนไปดิ
Marvel at my genius!
โอ้อติ นี่ ซ้ายเย่
I cannot go on.
กดดูดเลย
กำลังไป
พอใส่น้ำแข็งให้สุดยอด
เอาเขายังไม่มาใครกดก่อนวะ
ไอ้ไม่รู้
ไอ้น้ำเพื่อนยังไม่มาเข้ามาใน
ว้าวเรียบร้อยขาประจำขาประจำเรียบร้อย
ประสาททับรอย
เรียบร้
ค่อยมาตีใหม่นะครับค่อยมาตีใหม่เรามีของค่อยมาตีก็ได้ครับ
อย
โอ้ย